อเมริกัน
นี่คือตลาดมืดประเทศไทย
อันนี้ร้านพี่เหรอ
ในรูปแบบที่เต็มที่ที่สุดเท่าที่เคยมาแหล่งทำเงินใหม่ของชาวต่างชาติที่มาอยู่ประเทศไทย
1979
ใช่ครับ เป็นบล็อกแรกของโลก
How much is it, brother?
The price is currently around 10,000 to 30,000 baht, depending on the condition.
10,000 to 30,000? And how much are you selling this one for? This one is not for sale. It's a collectible. Yes.
ของแปลกๆที่มาได้ยังไงวะ
ถ้าเอาจริงก็เอา500
เก่าก็คงใส่เคยใส่มาแล้วแหละ
ใช่ใช่
ทุกคนครับ วันนี้ผมอยู่ที่ตลาดมืดคลองถม วันเสาร์ไปดูกันเลยเขาบอกว่าตลาดมืดไงทำไมสว่างเงี้ย
ข้างหลังนะพี่มันอยู่ที่คลองถมนะกรุงเทพ
ในคำนิยามของตลาดมืดนะครับ ก็จะมีทั้งของที่เป็นของมือสองของมือแปดของมือ10หรือบางอันก็ของขโมยมา หรือว่าของที่หลุดจำนำอะไรประมาณนี้ อันนี้ป้ายไฟของแบรนด์เขาเลยเหรอ อ๋อ ใช้เทียนใส่มันก็จะลอยไป ก็จะมีทุกวันเสาร์นะครับ แล้วก็วันอาทิตย์นะฮะแป๊บหนึ่งนะ เอาปลาหมึกย่างไม้
กูว่าวันนี้เดินไม่จบเดินไม่จบ
ก็วันนี้โชคดีครับฝนไม่ตกปกติฝนจะตกนะฮะ
และฉันโดนพีเพอร์เขาชาร์จ
ไม่ต้องตายไม่ต้องโอเคเดินต่อ ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับคราวที่แล้วเราได้ของหลายอย่างกลับมาจากที่นี่นะอันนี้ก็ถือว่ามาไวนะครับ
ใช่ช่วงนี้กูหูหาเรื่อง
เอากระจายหมดสำหรับใครที่ตามหารีโมทแอร์นะครับ ที่นี่จะมีเสมอนะครับตอนนี้ประมาณทุ่มหนึ่งไม่เกินทุ่มหนึ่งคนก็เพิ่งเริ่มนะครับ
พวกแกจะจุกเสียดแน่นกับเรา figure และโมเดล
ส่วนราคาต้องรอ weight ดูว่ามันจะถูกหรือมันจะแพงนะครับว่าถูกจริตหรือเปล่า ผมจะทำดูเป็นสินค้ามือสองมาให้แล้วกันนะ
แกลองเอาไปเทียบกันในห้างแล้วแกลอง weight ดู
บางอย่างมันก็เป็นของที่มันขายในห้างแต่ว่ามันขายถูกกว่า
เช็คกับในห้างมาแล้ว ในห้างอยู่ 299 อันนี้เหลือ 190
ขายเขาคืนมาทำอะไรเนี่ย
ใครเป็นคนดีบ้างเนี่ย
แล้วพี่เสียบไงอ่ะ
อ๋อ มีตัวนี้ค่ะ แล้วเอาไว้หลังเคสโทรศัพท์
มันจะน่ารักกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเงี้ยเหรอ
ใช่
ถ้าเกิดห้อยอย่างนี้สาวสาวกรี๊ดไหม
สาวกรี๊ดไหมมุก ก็อาจจะกรี๊ด
แต่พี่เขามีตุ๊กตามอลลี่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เรียบร้อยเสียตังค์
ใช่ค่ะ
น้องก็เป็นช่างออกเหล็กเก่าปะเนี่ย
ทำ custom ให้สดๆตรงนี้เลย
มีขายแค่ที่ไทย
จริงเหรอ
ใช่
นี่ตุ๊กๆเหรอนะ
ใช่
โอ้โห
อันนี้เรือก็เป็นลอยกระทงเป็นของไทย
ก็จริงๆมันเป็นของบางอย่างเป็นของทางเลือกอะนะครับสำหรับคนที่ซื้อของที่เป็นมือหนึ่งอะแหละ แต่ว่าสวัสดีครับผม
ตัวจริง
โอ้โหขอบคุณ
และเด็กหนวดเพียบเลย
ซื้อของทางเลือกแต่ว่าบางคนแบบราคามันถูกกว่าในห้างเว้ยอะไรเงี้ย
ส่วนหนึ่งแกจะมองว่าเป็นตลาดตกยุคก็ได้ แต่ฉันมองว่ามันคลาสสิกนะเว้ยดูแกดูแผ่นแน่
คือใครที่เป็นแบบว่า ลุงๆหน่อยนะครับตามวัยรุ่นไม่ทันทุกวันนี้วัยรุ่นเขาเล่นแบบพวกของเล่น Pop Mart ชิ้นเล็กๆเงี้ยเอาไปวางหน้าคอมอะไรเงี้ย
วัยรุ่นสมัยเนี้ยเขาเน้นเล่นอะไรแบบนี้นะคือมันสามารถปล่อยต่อในกลุ่มได้นะเว้ยไม่ขาดทุนอันนี้เรียกว่า Molly นะดาราสะสมกันเยอะ
ก็ไม่ได้มีแค่คนไทยมาล่านะได้ยินต่างชาติแบบคนจีนเกาหลีพูดจ๋าเลยมาล่าของเล่นกัน
แล้วก็พวกสาย gadget ที่ไม่มียี่ห้อนะน่าสนใจมากบางตัวจะพูดตรงๆก็ไทยประดิษฐ์แต่แรงเท่าของในช็อปเลยนะ
แล้วก็ตุ๊กตามือสองก็มี นะครับ
มันมีตั้งแต่ตุ๊กตาเด็กเล่นไปจนถึงตุ๊กตาจริงจังที่ราคาเป็นหมื่น ถ้าแกเอาเยอะแกลองต่อเขาดู
เมื่อผล อันนี้เท่าไหร่นะครับ100อ๋อ
อันนี้ของมือหนึ่งนะตลาดมืดตอนนี้เนี่ยเดินสบายมาก
กระเป๋าใบละ140 บาทครับ โอ้โทษครับ
กระเป๋าทำงานกระเป๋าให้ลูก
ตุ้ย140ใบเบลเลอร์เลย ได้อยู่เนาะ
นี่คืออาการของแฟนตัวยงในเพจฉันเองใช่
140ทุกคนดีมันไม่ใช่ใบเล็กนะเว้ย เป็นกระเป๋าเดินทางแบบใบใหญ่สะพายข้าง
สอยสักหลายๆใบก็ไม่ซีเรียสนะฉันว่าราคาดี ในมุมมืดๆเนี่ยแกพลาดไม่ได้นะเว้ยแกต้องไปดูให้ครบ
อันนี้เท่าไหร่ครับ650พี่650อันนี้ก็จะเป็นประจำก็จะเป็นเสื้อวงนะก็เป็นมือสอง ข้างในก็จะหลบมุมมืดๆอยู่
ฉันไม่กล้าบอกว่าแท้หรือเทียมแต่แกดูข้างในมีทั้ง Chrome Hearts Balenciaga มี Versace ด้วย ใครดูเป็นช่วยมาสอย Off-White ตัวล่างให้ฉันที
ก็จะมีหลบไปแบบมุมมืดๆตรงโน้นอีกนะแบงค์สวัสดีครับอันนี้เป็นเสื้อกะนะครับแขนเขินอะไรก็แน่นปักเลย
พวกสาย touring สายบิ๊กไบค์นะฉันว่า option ให้แกใส่หน้าหนาวเพียบเลยว่ะเพื่อน
ก็มีเป็นของเป็นแบรนด์นะครับเป็นยี่ห้อแล้วก็ บางอย่างเขาไม่เปิดไฟเลยอะบางร้านคือต้องคุยดูเอาอะ
มันคืออิสระนะเว้ยในการเปิดร้าน
ได้ครับ อันนี้คือแบบ เขายังใช้กันอยู่ใช่ไหมเครื่องคิดเลขเนี่ย
ทุกวันนี้คนชอบกดในมือถือนะ
นะครับ คาซิโอนี่เป็นแบรนด์ดีสุดเลยนะ80 บาทปลั๊กไฟแบบยาวนะครับเสียบได้ทั้งหมด1 2 3 4 5 6 6 สล็อตอยู่ที่180 บาทแล้วก็อันนี้จะเป็นมหกรรมติดฟิล์มกรองแสงนะครับ
ใช่ยาวไปนู่นอ่ะยาวไปปากซอยเลย
ครับสวัสดีครับ
แล้วแกดูพวกโอ้โห
อย่าง20 3อย่าง50รับซ่อมมือถือเหรอ อ๋อ ได้พี่มีไอโมบายซ่อมได้ไหม เดี๋ยวก่อนอันนี้เราช่างซ่อมมือถือใช่ไหม เฮ้ยเริ่มแต่วันเลยเหรอ เสื้อทีมอะไรเนี่ย
ดูแมนยูพี่
เอาแมนยูเหรอ
วันนี้เจอแน่เลย
วันนี้กับสเปอร์เป็นไง คือตรงเนี้ยเป็นร้านมือถือก็เป็นร้านมือถือติดกันแบบเรียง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 มาเลยร้านนี้เสื้อทัวร์อย่างเจ๋งครับ ก็คือพวกหน้าฮิปฮอปสมัยก่อน คือเป็นถ้าใครชอบแนวแบบหน้าคนอย่างเงี้ย โคตรเยอะเลย
นี่คือร้านที่มีการคัดไว้แล้วนะไม่มีของฟุกแน่นอนดังนั้นอยู่ที่แกพอใจ
อันนี้เป็นรองเท้าแตะนะครับรองเท้าแตะมือสองมาดูกันว่าเท่าไหร่
หลายคนไม่รู้ว่ามีคนเล่นรองเท้าแตะนะเว้ยบางคู่เป็นพันก็มี
อ๋ออันนี้ของผู้หญิงจะหนักใช่ไหม เท่าไหร่พี่300
และไอ้หนุ่มข้างๆนี่ต่อยับเลย
เนี่ย ต่อได้ปะเมื่อกี้ได้ต่อปะ ไอพี่อย่างงี้พี่ต้องลดให้ผมมาแหละ เฮ้ย อ๋อลูกค้าประจำเหรอ
อันนี้มือหนึ่งนะ
45เหรอเท่าไหร่ครับ 1,200หนูรู้เหรอพี่เป็นใคร
ไม่รู้ลืมแล้วค่ะไม่ใช่
ไม่รู้แล้วคือแม่เขาบังคับ
มันน่ะเคยเรียกให้หนูดูพี่
อ้าว
ลืมแล้ว
เนี่ยเราลืมพี่
พี่เปลี่ยนทรงผมใหม่
เหรอ
มันก็เลยจำพี่ไม่ได้เดี๋ยวหนูกลับไปให้พี่ดู
อ๋อ ไม่ กลับไปดูนะลูกนะ <laughs> มีแต่ของดีๆทั้งนั้นลูกครับผม นี่
พวกที่อยู่ด้านในเนี่ยเขาเปิดทุกวันนะและพอหนุ่มนี่มาปล่อยหูฟังกับคุณตานะมีทั้ง Razer HyperX Logitech โอ้ยเยอะแต่ฉันชอบ Marshall
Marshall เท่าไหร่ ตัวนั้น
ลองได้พี่600ลองเสียบไฟดิ
ตอนนี้เป็นเทป แล้วก็เป็นซีดี
ใครที่อยากได้ความฝันวัยเด็กที่มันหล่นหายไปที่นี่ก็เติมเต็มมานะ
ปามี่ครับ ปามี่อัลบั้มแรกเลย เชดโดเจอของ rare โปเตโต้อัลบั้มโกออนครับสองสิงห์ขนองลำครับมนแคนและก็ไหมไทย
แกไปหาที่อื่นก็ยากแล้วนะ
เชดโดอันนี้ Silly Four King Size อันนี้ Final Fantasy ครับเกม PlayStation
เด็กสมัยนี้ไม่รู้จักหนังสือเพลงแล้วนะโอ้ย
อันนี้เป็นนิตยสารเพลงสมัยก่อน
มันเปิดเสาร์อาทิตย์นะแกเริ่มเดินตั้งแต่6 โมงเป็นต้นไป
โซนนี้แหละครับคือตลาดมืดของจริงคือมืดแบบไม่มีไฟอ่ะมีแค่บางร้านที่ติดไฟ
ใครที่อยากจัดบ้านแนวโชห่วยสมัยก่อนตรงนี้
มันยังซักได้อยู่ไหมพี่ <laughs> โอ้สมัยก่อน15 บาทอ่ะเนี่ย
ยังลื่นแหละ
ยังลื่นอยู่นะ
ลื่นแน่นอนฟองเยอะแน่นอน
อันนี้เป็นเป่านะเป็นยุคแรกๆเลยของผงซักฟอกเนาะพี่เนาะ อ๋ออันนี้มันเป็นกล่อง
เงินอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเข้าไว้ใส่ทองใส่เข็มขัดใส่อะไรพวกนี้ นี่ทุกคนนี่คือกล่องร้านขายทองสมัยก่อนนะครับ คือของบางอย่างบางคนคิดว่าเอ้ย มันจะไม่ได้ใช้นะแต่จริงๆแล้วมันเป็นของสะสมนะอย่างถุงนารูโตะหรือว่าถุงจากร้านต่างๆเงี้ยบางคนก็ซื้อไปใช้เฮ้ยผมเจอซีดีในตำนานละ อันนี้มันวัยรุ่นยุค 2000 ต้องมีครับไม่มีไม่ได้ นี่โซคูอัลบั้มนี้ เป็นอัลบั้มแรกที่เพิ่มนักร้องมาอีกคนหนึ่งอันนี้เป็นลาบานูน อันนี้อัลบั้มนูนอัลบั้มนมสดนะครับอัลบั้มที่เปี้ยงที่สุดของลาบานูนอันนี้เป็นโปสการ์ดแล้วก็เป็นโปสเตอร์หนังนะครับ
เพื่อนฉันเปิดร้านกาแฟมันชอบสะสมอะไรแบบเนี้ย
สวัสดีครับ โอเค
จ่ายคนละครึ่งได้
จ่ายคนละครึ่งได้ด้วยอันนี้มันเป็นของแท้เลยปะ
ใช่ครับของลิขสิทธิ์ของค่ายหนัง
นี่ใครสะสมอยู่40 บาท ซูเปอร์แมนแล้วก็ข้างในก็มีไส้ให้นะครับ
ซินเนอร์มีทวิตเตอร์มี
ผมดูโจ๊กเกอร์เลยครับ นี่ก็40เหรอ
ใช่ครับ
Final Destination Bloodline
ฉันเห็นบางคู่ก็มาเดินเล่นกับแฟนนะแล้วก็ดูของอะไรเงี้ยฉันว่ามีความสุขจะตาย
เนี่ยใครที่ทำแบบถ่ายหนังเนี่ยถ่ายหนังแบบหมู่คณะอย่างเงี้ยครับแนะนำอันนี้นะ
หนังอะไรหนังอะไรวะคุ้น
เนี่ยเขาก็ไม่ได้เป็นหมวดเป็นหมู่เป็นของชิ้นเดียวกันนะครับ ก็จะมีแล้วแต่ของที่หามาได้นะ
ใครที่ปล่อยแบรนด์เนมหาถุงอยู่แกมาดูนะ
สวัสดีครับ
แว่น Oakley 500อ่ะแกนึกภาพเอาดิ แกต้องเตรียมไฟฉายมาด้วยนะ
แล้วก็อันนี้เหมือนที่ฮ่องกงครับเป็นตัวพวกตัว tester ตัวรองอะไรเงี้ยที่ฮ่องกงก็มีแบบนี้ขายนะฮะคือในส่วนของต่างชาตินะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เขาบางคนก็บอกว่าของที่เป็นตัว tester อ่ะมันจะดีกว่าของจริง อันนี้ผมไม่รู้เชื่อได้ป่ะนะซอยนี้ก็เป็นของกินครับ ยาวเข้าไปตรงนู้น
และช่วงนี้อากาศเย็นบอกเลยฟินมาก
feel นี้ให้ feel แบบ street food แบบต่างประเทศมากเลยครับ ก็มีเป็นฝั่งนี้เป็น food truck นะครับก็เป็นร้านขายของมีร้านเหล้าด้วย
แนะนำให้สอยของมาก่อนด้วย อย่าดื่มก่อนเดี๋ยวดูไม่รู้เรื่อง
โซนนี้จะเป็นของเล่นเด็กอ้วนอย่างเรานะฮะ มีตั้งแต่มาสค์ไรเดอร์ยันอะไรก็ไม่รู้อะอันนี้เป็น figure เป็นโมเดลนะครับ ก็ เขามีทั้งแยกชิ้นเล็กมา แล้วก็มีเป็นประกอบไปแล้วนะครับ
ไม่ต้องมีกองไม่ต้องพิธีรีตองอ่ะ ลุยเลย
590 130อุปกรณ์นะครับ เป็นอุปกรณ์ custom แยกก็คือสามารถเอาไปใส่ adapt กับตัวหุ่นได้
จะว่าไปมันไม่ใช่แค่ผู้ชายแบบเราหรอก สาวๆเขาก็กรี๊ดเหมือนกันของพวกเนี้ย
นี่ก็เป็นของพวก Pop Mart ทามากอต ไอโนม 49 บาท นี่เป็นเข็มขัดมาสค์ไรเดอร์ อันนี้เข็มขัด
สวัสดีครับพี่ชาย
ไปอาทิตย์หน้าไม่มาไปญี่ปุ่น
ใช่ครับ
ไปญี่ปุ่นเหรอ
ใช่ครับพี่
ไปกับใครอ่ะ
เป็นคนเดียวครับ
เฮ้ย จริงเหรอ
จริงครับพี่
ไปหิ้วของกลับมาเหรอ
ใช่ครับ
ซื้อเราก็ส่งกลับเรืออย่างเงี้ยเหรอ
ใช่แล้วครับต้อง
อ๋อ
ใช่ครับ
อันนี้มาจากญี่ปุ่นปะ
ใช่แล้วครับ
เฮ้ยสำเพ็งเปล่าโอ้ย
ไม่มี
อันนี้พี่อยากแปลงร่างเนี่ยอยากแปลงร่างสตาร์ทเริ่มต้นเท่าไหร่
300ครับ
ตัวไหนตัวไหน300
นี่ไง
เฮ้ย นี่300เหรอ
ใช่
บ้าอลังการนี้300นี่นะ
ใช่แล้ว มีสายด้วยนะ
มันต้องมีคาถาไหม <laughs> ไม่มีเนาะไปดูเอาเองเนาะ
ใช่
ซามูไรนะก็ญี่ปุ่นเหรอ
ใช่ครับ
ซามูไรเท่าไหร่
ซามูไร1,200ครับ อันนี้เปิดคมแล้วนะครับ ต้องระวังหน่อย
เปิดคมแล้วเหรอ
ใช่
เราไปฟันอะไรมา
มึงไม่ได้เกรงใจคาตานะน้องมันเลย เอาละเว้ย ตอนนี้คนแย่งกันแล้วเว้ย
ทุกคนเบเบด เบเบดเท่าไหร่พี่ 150งานอะไรนะ งานเทียบเหรอเทียบงานแท้ฝั่งนู้นเหรอโอเคใครคิดถึงเบเบดปะเดี๋ยวพาไปดูอันนี้นะ590อันนี้590ใช่ไหม และ1,590นี่คืออะไรอ่ะ เฮ้ย limited อ๋อนี่ไงคลิปกล่องที่ของเล่นเยอะนะคือมันเหมือนเราไม่ได้มาเดิน เมกามอลตอนกลางคืนนะแต่ว่าเป็นของที่เอามาเซลล์สวัสดีครับ มีตัวมากระลองไหม
ตอนเป็นกระแสโคตรแพง
ตัวนี้ใช่ไหมเท่าไหร่แล้วตอนนี้600ครับ600เนี่ยมอลลี่แวนอ๋อเนี่ย 6,500โอเค คือโซนของเล่นนี่ดูไม่เถื่อนนะดูแบบว่าจริงจังการขายมาก
บางตัวก็มีกล่องบางตัวก็ไม่มีนะฉันว่าเข้าใจง่ายดีนะเว้ย
เป็นรถ Hot Wheels ครับเป็นรถเล็กสำหรับคนสะสม
ถ้าคัน advance แกต้องมีอู่เป็นของตัวเองแกนึกภาพถ้ามีคอลเลกชัน 4 Kings ตั้งอยู่ในห้องแกมันคงจะเท่น่าดู
คือถ้าไม่ใช่ของแบรนด์ของลิขสิทธิ์จ๋าๆครับเขาวางกับพื้นขาย10 บาท20 บาท30 บาทนะครับเรียงๆกันมาประมาณนี้
และตอนนี้เวลา3 ทุ่มคู่แข่งฉันเดินกันเพียบพวกแกที่เคยถอดใจกับของเล่นบางอย่างว่ามันแพงไปแกกลับมาเช็คราคาใหม่ดิเพื่อน
คือตอนนี้โคตรบันเทิงโอ้โหพอเราเปิดเต็มที่ปุ๊บแม่งโคตรบันเทิงเลย
นี่คือตัวเกมลินจากในหนัง ตัวนี้ส่วนใหญ่จะเป็นลิขสิทธิ์แท้จากหนังนะราคาจะแรงนิดนึง
เป็นโมเดลหนังก็เยอะนะครับอันนี้เป็นก็อดซิลล่าอูเยอะมาก คือของอะถ้าเกิดผมเพิ่งไปเดินเมกามอลมาถ้าเทียบจริงถูก
ฉันไม่รู้ว่ามันเต้นท่าอะไรแต่ฉันยืนดูมันมาสักพักแล้วและพวกแกดูดิมันมีแต่ของหายากทั้งนั้นเลยอะ
วออีเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ใหม่นอนกล่องนะยังไม่ได้ใช้งานเลย
ยังไม่ใช่ 4,500
แต่เดี๋ยวตัวนี้มัน import จากญี่ปุ่นเลยนี่หว่า
ก็คือเอาไปซื้อไปเล่นที่บ้านก็มีเหรียญมีอะไรให้ครบเลย อ๋อเล่นแปลกๆเยอะจังวะ มาดูไอ้นี่ผมอยากได้อย่างหนึ่งถ้าวันนี้มีอ่ะผมจะซื้อผมจะชักกี้ มิสเตอร์บีนเท่าไหร่อ่ะ
2,800ครับมันเป็นหน้ากระเบื้องกับ
ฮะ
มือเท้ากระเบื้องเป็นงานเก่าครับ
มีแอนนาเบลไหม
ไอ้แบรนด์เมียนาเบลอ่ะ
มี1 ต่อ 1อ่ะลูกพี่
เดินแอนนาเบลมันเดินได้ไหม
ไม่ได้เลยพี่
ไม่ได้เนาะ
เดินได้ก็วิ่งกันแล้ว
1 ต่อ 1เนี่ยคือขนาดเท่าของจริงไม่ใช่ให้เราไปอยู่กับมัน1 ต่อ 1
นี่มันครอบครัวสติ๊ด ที่ของเล่นเยอะชิบหายเลย เยอะมาก แต่ผมยังไม่เจอชักกี้นะผมหาชักกี้กับแอนนาเบลอยู่ เฮ้ยต้องใส่กล่องนี้เลยเหรอ
นี่คือพวกตัวประกอบหรือตัวกีกี้
เป็นอย่างครับ
ล็อกแมนล่างนี้โคตรคลาสสิกเลยเพื่อน ฉันเจออะไรบางอย่างที่เจ๋งกว่าออนไลน์แล้วฉันกดในออนไลน์มา500อันเนี้ย ถ้าแกเช็คมาจากบ้านแกก็คุ้มค่าเลย
Slipknot ข้างในเท่าไหร่อ่ะ 4,500 โอ้เขายัดลงกล่องมาอย่างนี้เลย ก็หลากหลายนะ ผมว่าหลากหลายพอๆแบบเกินเมกะมอลล์นะเพราะว่ามันมีคละกันมีของเซลล์มีของอะไรแปลกๆเยอะนะครับ มือเท่าไหร่ครับพี่250เหรอครับ อ๋อต้องการสองหน้าหรือว่าตีนตุ๊กแก
มันมีทั้งของจากลิขสิทธิ์แล้วก็ของจีนนะแกต้องเลือก
เฮ้ยนี่มันมากิมาโอปะเนี่ยเออ ร้านเราไม่มีชักกี้เหรอ
ชักกี้มีเลยพี่
โอเคผมว่าเรามีโอกาสที่จะได้เจอชักกี้ บ้างนะครับ แต่หลักๆ ถ้าเกิดเราไม่เจอชักกี้ก็แนะนำให้ชัก อันนี้เท่าไหร่ครับ
เท่าไหร่ครับ อันนั้น
1,100โปรตัวนี้ของแบดเดลลีอันนี้การ์ดอะไรอ่ะ อันนี้มันการ์ดอะไรโปเกมอนใช่ไหม
Battle of ตลิ่งชันพี่
อ๋อเขาเรียกว่าการ์ดอะไรนะ
Battle of ตลิ่งชันครับ
Battle of ตลิ่งชัน
ใช่ครับ
คนไทยทำเหรอ
แต่เดี๋ยวฉันว้าวมาก
มันเป็นของการ์ดของไทยเหรอ
คนไทยเลยพี่
คนไทยเหรอ อยากถ้าเริ่มต้นจะเล่นสัก deck หนึ่งต้องมีประมาณเท่าไหร่
ผมแนะนำเป็น starter deck ก่อนพี่
Starter deck ประมาณกี่บาท
ประมาณ ถ้าออกมาประมาณ200-350ผมไม่แน่ใจ
เฮ้ยมีนี่ด้วยเหรอ มีพี่หลวงด้วยเหรอ
เป็นซีรีส์ของพี่หน่วงครับพี่
อ๋อ
เป็นทนายสองทนาย
คนไทยเล่นกันก็คือ Battle of ตลิ่งชัน เดี๋ยวผมดูข้อมูลมาให้ว่ามันเล่นกันยังไง แม่ตกใจเหรอ
ตกใจ
ประกาศจับพลังเท่าไหร่อ่ะ ใบละ80ครับ
อีกนิดเดียวจะขโมยได้แล้วเฮ้ย
เท่าไหร่อ่ะคันนี้
550ครับ
เฮ้ย
ร้านผมเองพี่
เอาร้านแล้วเหรอ
ครับ
เอาไปเหรอธาตุไฟเรา
ไปแล้วพี่เซสดอนวาย
ยังเหลืออีก
ยังเหลือ
อ๋อ น้ำอ่ะ
ไม่มีเลยพี่
ฉันบอกพวกแกแล้วว่าตาดีได้ตาร้ายเสีย ดังนั้นของแกต้องดูมาจากบ้าน
อันนี้เท่าไหร่นะ
ตัวที่ขายเกรด10ไป14 ล้านที่คนไทยขายไป
อ่า
แต่ตัวนี้ไม่น่าถึงเพราะมันไม่ได้เกรดต้องลอง
ประมาณเท่าไหร่
ไม่มั่นใจพี่ตีราคาไม่ได้ตอนนี้
มันขอบตัดหรือเปล่าเนี่ย แท้หรือเปล่า
ของแท้ต้องดูที่ขอบพี่
โอเคขอบคุณครับ อันนี้เป็นยูกิไปไหนแพงสุดอะยูกิที่มีอยู่
ไม่รู้เลยพี่ตอนเนี้ยต้อง
เอาเหรอเหรออย่างเออาแบ็
ตัวนี้แพงสุดตอนนี้
ตัวนี้ อ๋อ
บัวไอ
บัวไอสามหัว เท่าไหร่อ่ะ
ตัวนี้อยู่3,500
3,500
การ์ดเกรดมาแล้ว
อ๋อเนี่ยมีเกรดแล้วตุ๊กตา
ฉันเคยมาสอยเทสที่นี่
มีชักกี้ไหม
ชักกี้ไม่มีเลยครับพี่
ถ้าชักกี้ไม่มีเอาโอเค
เทสที่พี่ชอบก็ไม่มีหมด
เทสก็หมด
มีแต่ลูกค้าว่าถามหาเทสนะพี่วันนี้
โอ้ตายแล้ว
ฉันอยากได้ชักกี้เวอร์ชันหน้าหลอน
โอ้ยทะเบียนญี่ปุ่นเขาก็มีนะ บอกแล้วมันต้องมีไป ของแปลกๆเยอะนะโอเคเหลือหนึ่งซอยไปวางใส่ถุงอย่างนี้เลยเหรอ แสงนี่เท่าไหร่อ่ะ บัตรละเอียเท่าไหร่
บัตรละเอียด750ค่ะ
750 บาท
ใช่ แถมหนูกลับบ้านไปด้วย
ใส่ถ่านกี่ก้อนนะเราเนี่ย
โหเลี้ยงด้วยขนมอย่างเดียวค่ะ
แค่ขนมอยู่ได้แล้วโอเค
บางเจ้าเสื้อผ้าก็40-50อะนะ
เสื้อผ้ามือสองกางเกงขาโก้
ดีครับพี่
สวัสดีครับ
พวกแกรอดูต่างชาติมันหารายได้นะเว้ย
800 tadi ya, 800 jadi 800.
แกเองก็ทำได้ถ้าแกมาตัวเปล่าแกทำแบบต่างชาติเลย
คนคาวอิซิโร่ อันนี้650 400 500นะครับแล้วแต่ คือของมันเหมือนเขาเอามาจากเมกาครับแต่ว่าราคาถูกกว่า
ในที่สุดฉันก็เจอของที่ตามหาแล้ว
ชักกี้ตัวเท่าไหร่ครับ
ที่6,000ค่ะ
6,000
เป็นงานค่ายดินมัน
แบบนี้ที่ต้องการแต่มันตัวเล็กกันดิแกดูดิ
ตัวที่มีกล่องก็มีนะคะอยู่บ้านเป็นงานเดียวกัน
ต้องเป็นคนยังไงว่าชอบอะไรแบบเนี้ย
เนียนกิ๊บเลยอะ วันนี้ดีมากเลยคนไม่แน่นนะครับบรรยากาศกำลังโอเค
เอาแหละหาคิสังเกตจงหาของมาให้ข้า
เนี่ยพวกของมินิมอลพวงกุญแจเยอะนะบัตรละเอียดผิวสี ตรงนี้ของโล่งนะวันนี้โล่งเดินง่ายเฮี้ยๆเลยแป๊บหนึ่งผมเจออะไรบางอย่าง
นี่คืออินฟูสายของเก่าอะนะ
ของหม้อ เบาๆมันยังใช้ได้อยู่ไหมพี่
ใช้ได้อยู่ครับผม
ทุกตัวเลยเหรอ
ทุกตัวเลยครับ จะลองฟังสักหน่อยหนึ่งไหมครับ
เฮ้ย
ตัวนี้ L2
ทุกคนเดี๋ยวเราลอง test เป็นซาเบลนะครับ Walkman ดู
แล้วมันตั้ง20-30 ปีก่อนนู่นแล้ว
ใส่ซีดีหรือว่าใส่เทป เทปล้วนโอเคมันใช้ถ่านใช่ไหม
ได้ถ่าน AA 2ก้อน
อ๋อ
ฉันว่าเสียงมันไม่น่าจะดีเท่าแบบปัจจุบันหรอกนะ
ให้ลองฟัง
โอเคใส่หูฟังเรียบร้อยผมไม่ได้ฟังซาวเบลมากี่ปีแล้ววะ20 ปี เดี๋ยวผมอธิบายให้
และเขาเปิดเทปเป็นเพลงของมาชาอัลบั้มแรกๆอะนะฉัน test sound
ยุคนั้นมันยังไม่มีแบ่ง channel ใช่ปะ หรือว่ามันแบ่งแล้ว อาจจะไม่ได้ครอบคลุมเหมือนยุคนี้ นะครับ ซาว มาเต็มๆสองหูเลยนะครับ มาหมดเลย สองฝั่ง เสียงเบสก็จะบึงบึงแต่ถามว่ามันได้อะไรมันได้ culture มันได้กลิ่นไอเก่าๆเอ้ยตัวตึง
นี่คือเจ้าของของถม
มัน อะไรคือ BTS อ่ะ
แท่งไฟค่ะพี่
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
ของใครอ่ะ
ของหนูเอง
เราเป็นอาร์มี่เหรอ
ใช่หนูเป็นอาร์มี่
แล้วเราเอาของรักของหวงมาขายเนี่ยแล้วเดี๋ยว
มีหลายอัน
เอาไฟบลูทูธ
เดี๋ยวหนูลิงก์บลูทูธให้ดู
อ๋อ เฮ้ย อ๋อมันเล่นคอนเสิร์ตด้วย
ลิงก์กับคอนเสิร์ตด้วยค่ะก็ลิงก์กับไอ้นี้ด้วยสีม่วง
นะ
มีหมด พับตัวเอง
อ่ะ 850
มี photocard ด้วยค่ะพี่
เฮ้ยโอ้ยเอาแต่เลยถึงเวลาโชว์ของเว้ย
photocard
อันนี้ main เหรอเขามีทุกคน
ใช่ค่ะเมนหนูเองพี่จิน
เออ
ถุง
หนูดูเพื่อนไม่ครบด้วยเหรอลูก โอ้โหหนูดูตอนชอบตอนไหนลูก อ๋อเวียดนามอ่ะอ๋อไม่มันมีเวียดนามแบบไปเที่ยวปกติก็มี ดูไหมลูก ชื่อพ่อแม่ที่ดี บอกแล้วมันจะมีอะไรแปลกๆแปลกเยอะมากคือแบบ มาได้ไงวะ
เห็นนั่งๆเนียนๆแบบนี้ต่างชาติมาเนียนก็เยอะนะเว้ยแล้ววัยรุ่นสมัยนี้หันมาเล่นกล้องเก่า
ลูมิกเท่าไหร่ครับ 2,500
พี่ลองถ่ายได้นะเป็นเซลฟี่ด้วย
อ๋อ ร้านนี้ใหญ่มาก
นี่คือสวรรค์ของเด็กอ้วนแบบเรา
ใหญ่มาก
สุดลูกหูลูกตาไปเลย
มี chopper มาถ่ายรูปด้วย อันนี้คืออะไรเครื่องซูเปอร์ปะ
ซูเปอร์แฟมิคอมครับ
อันนี้คือตลับยังมีผลิตเหรอ
ตลับเดิมครับไม่มีผลิตแล้วครับ
เดิมๆใช่ไหม
เดิม original หมดเลยครับพี่
แต่หาเล่นง่ายกว่า
ใช่ครับด้วย
อันนี้คือต่อจากเครื่องนี้เหรอ
ใช่ครับชุดละ 2,500 รับประกัน3 เดือนครับอุปกรณ์ครบ
ฮะชุดละ 2,500ยังมีหลายชุดดิ
ใช่ครับ
ก็คือสั่งได้
แต่ผมต้องทำสั่งได้ครับ
อ๋อสั่งได้คือสั่งปุ๊บเดี๋ยวพี่ไปก็คือเอามาเป็นอย่างนี้ให้เลย
เดี๋ยว ใช่พร้อมเล่นกับทีวีที่บ้านได้เลย
ยุคสมัยมันเปลี่ยนนะคนนิยมเล่นอะไรเก่าๆแบบนี้แบบมันคลาสสิกไงตอนกินเหล้าปาร์ตี้กับเพื่อนนะสาวก Star Wars ถูกใจสิ่งนี้
อันนี้คือขายเดี่ยวหรือขายรวมเลยพี่ ยกลูกเหรอ ยกลูกเท่าไหร่ 1,500โอ้โหเยอะเหลือเกินคือวันนี้ตาลายมาก ใครหาของอยู่มึงตาลายแบบกูแน่ๆนี่ก็คือเขาบอกว่าถ้าจะมาให้มา6 โมงนะครับจะได้ตั้งแบบครบๆอะไรอย่างเงี้ย ชักกี้เท่าไหร่ครับ 29,000 29,000
แต่ฉันอยากได้ร่างที่มันมีรอยเย็บมาดีโอ้ยไม่ตรงสักอย่างและโซนเนี้ย feeling ดีมากเลยนะ
โอ้อันนี้คืออะไรขายน้ำหอม
น้ำหอมพี่
อันนี้มันมือหนึ่งป่ะเนี่ย
เป็น tester นะพี่
tester เหรอ Chanel Blue tester เท่าไหร่
150 มิลครับพี่เอาอันนี้ 3,500ครับพี่
3,500
ในช็อปอยู่ 5,000 กว่า
เป็นโปรนะ
อ๋อ อ๋อมันก็เต็มขวดอยู่
ใช่ครับ
ฉันดมและแท้แน่นอน
แล้วอันนี้เกี่ยวอะไรด้วยเนี่ย แล้วอันนี้ดีกว่าอันนี้เกี่ยวอะไรด้วย
หลายๆแบบ
อ๋ออันนี้เป็น CD วง นะครับมี Queen The Who Green Day สภาพดีนะ Carnival
หรือแกจะพาเพื่อนมาช่วยกันดูของก็ได้นะมันจะช่วยกันเล็ง
ตัวนี้สวยนะอเวน แต่ผมใส่ไม่ได้ คือเขาไม่ใช่แบบตลาดคนแก่เอาของมาขายคือวัยรุ่นนะเว้ย เสื้อผ้าอะไรก็เทสดีนะ
บางร้านก็สว่างบางร้านก็มืดแบบจริงจังเลยอ่ะ
พวกโปสเตอร์หนังของแต่งร้านอะไรก็เยอะนะ แจมๆเยอะเลย โปสเตอร์ไมเคิลแจ็คสันดราก้อนบอล
ท่องเอาไว้ตาดีได้ตาร้ายเสีย
เอาไม่ใช่แค่เอามานั่งขายด้วย เท่าไหร่นะ มือถือโนเกียรุ่นเก่าเก่า
เสื้อบอลคอลเลกชันเก่าก็พอมีนะ
ร้านนี้เป็นเคนโซนะครับแต่ต้องดูป้ายเอาเอง
และฉันไม่ได้เล่นเคนโซไงถ้าแกเล่นเคนโซแกก็ลองดูเอาละกันว่ามันแท้หรือมันเทียมนะ แกต้องเวทยี่ห้อเอานะอย่างเงี้ยอ่ะแคนนอนอันเนี้ยตีไปเลยแท้และ Supreme ใบเนี้ยฉันตีปลอมอ่ะแกลองดูไม่เชื่อลองดู
อันนี้เป็น Supreme นะครับ แต่ดูข้างในดูซิปแล้วก็โอเค เข้าใจได้
ถ้าไม่เน้นแบรนด์เน้นความสวยงามก็น่าจะไม่ผิดหวังนะแต่ละอย่างโอ้อันนี้ไม่ผิดหวังแน่ๆ
อะไรวะเนี่ย
รัด
หรือใครที่ว่างมากๆแกลองนั่งรถเมล์มาเที่ยวแบบฉันเนี่ยอุ้ยบอกเลยว่าโคตรเพลินนะนี่คือแซงเมื่อแกไม่มีไฟมาด้วย
ร้านเราเหรอเนี่ย
ของเดือดๆทั้งนั้น
ทำไมเสื้อแต่ละตัวโหดจังเลยรวม National Geographic ครับ
น้องๆหนูๆน่าจะไม่ทันวิดีโอแน่ๆ
วิดีโอครับ
วิดีโอ
เทปสมัยก่อน
โอ้ยดาวพระศุกร์ ดาวพระศุกร์รุ่นไหนวะเนี่ย
วัยรุ่นบางคนก็เอาของสะสมที่บ้านมาปล่อยเหมือนในหนังเลยนะแกดูของแต่ละอย่างดิ
เมอร์นิว
สมัยก่อนใครเล่นแล็กเนี่ยต้องมีติดบ้านเอาไว้เลยนะ และบางอย่างมีเงินอย่างเดียวมันหาไม่ได้เว้ยเพื่อนมันต้องลงมาดูเอง
ตลาดนี่แหละกาชานะครับ คือไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรดีคือแบบไม่คิดว่าจะมีก็มี
เจ้าของร้านเป็นแฟนแมนยูย้ำ
ใช่เปล่า อัมโบนะเท่าไหร่พี่ ชาร์ปไอตัวนั้นอะ700
ชิ้นต่อไปฉันตีว่าปลอมแต่ฉันชอบทรงหมวกฉันจะซื้อไปก๊อป
สวัสดีครับ เท่าไหร่ครับ105ได้ไหมอ่ะ
ของบางอย่างมันเอาวางขายกันอย่างนี้เลยเหรอ แกกล้าส่องกล้าซื้อไหมล่ะโอ้โห
อย่างนี้ผมนึกว่ามาจากหนังเรื่องอะไรนะ ไอเรื่องอะไรนะที่คนนั้นที่เขาสักไอตรงเนี้ยตรงหน้าอกอะ
อเมริกัน
American History
แล้วแกดูของที่เฮียเขาขายเด้อะไรวะเนี่ย
ตรงนี้เป็นงานเก่า อันนี้เหรอ อันนี้ค่าเอาจริงก็เอา500
500
ใช่
มันมือหนึ่งมือสองพี่
ก็เป็นมือเป็นเก่าอ่ะเก่าใช่
เก่าก็คงใส่เคยใส่มาแล้วแหละ
ใช่ใช่มันเก่าเพราะว่าถ้าของใหม่ทรงมันจะไม่ใช่ทรงนี้
อ๋ออันนี้คือทรงคลาสสิกเลยอ่ะ
กูว่าต้องมีฝรั่งซื้อกลับบ้านเชื่อไหม
สัน
ขอแค่แกมีเวลาให้กับมันฉันรับประกันว่าแกคุ้มแน่นอนหาขี้สังเกตทำงาน
นาฬิกาวันพีซ
3310เท่าไหร่เนี่ยพี่ เราไม่ได้ลองเหรอ ไม่มีสายชาร์จ คือมาแต่เครื่องเปล่าๆเปล่าๆเลยปล่อยเท่าไหร่เนี่ย650 150แต่ไม่ชัวร์ใช่ปะ สายชาร์จก็ไม่มี150เหรอ100ได้ไหม มาเอาเครื่องหนึ่ง
ฉันจะเอามันไปทำคอนเทนต์ปลุกชีวิต3310
นี่คือของที่ผมได้จากตลาดมืดครับ โนเกีย3310ตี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  ตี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 
จากตลาดมืดส่งต่อสู่สนามเสือป่ารอดู